แอมเสียงเพราะจังเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมีหลายคอมเมนต์แห้งเลยนี่เขาแบบว่าชื่นชมมากเลยนะคะ พี่อนันต์บอกเพราะมากครับ แล้วก็พี่สง่าบอกว่าน้องแอมฟ้อนได้สวยมากๆจ้า
ขอบคุณค่ะ
ฮัดฟ้อนบ่บอกคนไปแน่นะเฮาลองขิงบ้างนะ ขิงบ้าง
บ่ได้หัดค่ะ มันอยู่ในสายเลือดตั่วเนาะ
พวนแล้ว อันตอนแรกๆก็เขินๆนะนะพ่อเดดนตรีมากก็คือว่าฟอนเลย อ่านเองสักสองคอมเมนต์นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านจะได้ชื่นใจ อ่า
อ่า จากบ่าวปองนะคะ บอกว่าเพราะมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็
เอาใครดี ผู้ใดเนาะสือโชคดีเห็นน้องอัน
จากคุณชัยพิพัฒน์นะคะ น่ารักมากครับ ไปดูลูกสาวคนเก่ง ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์และก็ทุกกำลังใจค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็จบไปแล้วเนาะกับ สาม ผลงานเพลงนะคะก็ไปติดตามไปฟังได้นะคะ เพลงวงหันเพลงแรกนี่คือว่าย้ำชื่อเพลงได้อีกไหมคะ น้อง
น้องเอิ้นว่าคบ อ้ายเอิ้นว่าคุยค่ะ
ค่ะนะคะ เป็นซิงเกิลของน้องแอมชนทิชาเองเลยนะคะ
ใช่
ฝากติดตามกันด้วย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ cover ไปสองเพลงเพลงว่าวนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็คือ
ดาราคืนเดียวค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะรัวหัวใจให้กับน้องแอมชลธิชาของเราในค่ำคืนนี้ด้วย
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
แต่บอนี่โอ้ยนะคะ วันนี้เดินทางมาถึงนะคะรู้ว่าจะมาที่รายการไลฟ์ข้างบันไดเป็นไงกันบ้างคะ
ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะน่ารักนะคะ
ตื่นเต้นไหมคะ พี่ตีก่อนเลย
สำหรับพี่ตีก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่า
ทั้งสามท่านนะคะน่ารักทั้งนั้นเลย
เราเราไม่ได้ไม่ได้มีไลฟ์ข้างบันไดหมายถึงว่าตัวพี่ตีไม่ได้มาไม่ได้มานานแล้วก็
ไม่ได้มานานแล้ว
คิดคิดถึงคิดถึงกิจกรรมนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจที่
เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะแม่แม่เอฟ
ที่ที่ได้กลับมาไลฟ์ข้างบันไดกันอีกครั้งแล้วดีใจที่จะได้มาเจอน้องๆทั้งสองด้วยครับ
ซีแฟนคลับ
เย้นะคะ แล้วทั้งสองท่านเป็นยังไงกันบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าตั้งแต่แรก ๆ ที่คุณครูสลาคุณวุฒิได้พาเริ่มทำจากที่อยู่เฉยๆก็ริเริ่มขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ได้ได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงตรงข้างบันไดตรงนี้กับครูแล้วก็เรียกว่ามีกระแสตอบรับที่ดีขึ้นนะครับครูก็เลยเริ่มที่จะพัฒนาการไลฟ์เนี่ยขึ้นมานะครับจนมาถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจที่มีระบบที่สุดยอดมากๆนะครับทางทีมงานสบายใจของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณแล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆน้องๆพี่ตีกับน้องแอมครับผม
โอ้ เย้ สุดยอดเลยนะคะ เรียกว่าหาดูยากจริงโอกาสนี้ และน้องสาวของเราล่ะคะ น้องแอมวันนี้เป็นไงมั่ง
ค่ะน้องแอมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่มีโอกาสได้มาไลฟ์สดข้างบันไดค่ะ เป็นครั้งแรกที่
โอ๊ย
มีโอกาสมาไลฟ์ไลฟ์ร่วมกันกับพี่ตรีแล้วก็พี่เจมส์ค่ะ
อืม
อ๋อ
ขอโทษนะคะ
ปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
โอ้ยสุดยอด
สุดยอดมากๆนะคะ จริงๆแล้วน้ำตาลน่ะแอบมาฟังตั้งแต่ช่วงสามโมงแล้วเนี่ยได้มีโอกาสฟังทั้งสามท่านเนี่ยมีการซักซ้อมกันด้วย ขนาดแบบซ้อมนะยังไม่ใส่เต็มคาราเบลนะคุณผู้ชมยังเพราะมากๆเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ศิลปินของเราทั้งสามท่านจะเล่นจริงแล้วเนี่ยจะเพราะขนาดไหนทุกคนติดตามกันเอาไว้ดีๆนะคะ ช่วยส่งกำลังใจให้กับศิลปินทั้งสามท่านของเรากันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะในช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมีกิจกรรมนะคะให้ทางน้องแอมนะคะ แล้วก็ทางด้านของพี่ตีเนี่ยได้ร้องเพลงให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังตามลำดับตบท้ายกันด้วยคุณเจมส์นะคะ ให้ไปเลยท่านละสามเพลงโอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มนะคะมาทั้งทีต้องให้อะไรแบบจุใจกันแบบนี้ เดี๋ยวเราพูดถึงในส่วนของน้องแอมกันดีกว่าเนาะในฐานะที่เป็นแบบคนสวยที่สุดอยู่ในเวทีอ่า
ขอบคุณ
เห็น
น้องเล็ก
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้
ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ขอ
น้องเล็กน้องเล็ก
นะคะย้อนเมื่อกี้นะคะ
น้องเล็กน้องเล็กขออนุญาตก่อนสามคน